เป็นคดีใหญ่ที่ทำให้นักสืบเยอรมันถึงทางตัน Phantom of Heilbronn หรือ Phantom Serial Killer เป็นชื่อเรียกอาชญากรนิรนามที่เชื่อกันว่าเป็นผู้หญิงที่อันตรายที่สุดในเยอรมนี ที่ให้ฉายาเธอเปรียบเหมือนฆาตกรผีก็เพราะว่าเธอเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมปริศนาอย่างน้อย 6 คดี และยังมีคดีลักทรัพย์และคดีอาชญากรรมอื่นๆที่ยังไม่คลี่คลายอีกมากมาย จุดเริ่มต้นมาจากมี DNA ที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุหลายคดีซึ่งเป็นของผู้หญิงนิรนามคนเดียวกันตำรวจเยอรมันใช้เวลาตามหาคนร้ายคนนี้มาหลายปีจนเรื่องนี้กลายมาเป็นข่าวใหญ่ในปี 2007 เนื่องจากเกิดคดีฆาตกรรมตำรวจหญิงที่เมืองไฮบรอนในปีนั้น หลักฐาน DNA ที่พบในคดีนี้ดันไปตรงกับ DNA ของผู้หญิงนิรนามคนเดิมที่ยังหาตัวตนไม่ได้ มันจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ดึงดูดความสนใจ และตำรวจเยอรมันก็ต้องการหาตัวคนร้ายที่กล้ามาสังหารตำรวจ โดยพวกเขายอมทำงานล่วงเวลาเพื่อเร่งหาเบาะแสไล่ล่าฆาตกรคนนี้มีการนำนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาใช้เก็บร่องรอย DNA จากสถานที่เกิดเหตุไปตรวจสอบ วิธีการเก็บ DNA จะใช้ก้านสำลีเช็ดไปบนพื้นผิวที่ต้องสงสัยตามจุดต่างๆ ทำให้ตำรวจได้พบ DNA ของผู้หญิงปริศนาคนนี้ ผู้ต้องสงสัยเป็นผู้หญิงแน่นอนเพียงแต่ยังไม่ทราบว่าเธอเป็นใคร จึงมีการไปรื้อฟื้นนำหลักฐานของคดีเก่าๆที่ยังปิดไม่ลงในอดีตนำขึ้นมาตรวจสอบใหม่อีกครั้งเพื่อเทียบ DNA กันโดยหวังว่าอาจจะพบความเชื่อมโยงหรือเบาะแสอะไรบางอย่าง และก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อตำรวจประกาศว่าพวกเขาพบร่องรอย DNA ที่ตรงกับผู้หญิงคนนี้ในคดีเก่าๆอีกหลายคดี ยิ่งตรวจลงไปก็ยิ่งเจอ แม้กระทั่งคดีที่เก่าแก่กว่า 10 ปีแล้วก็ยังเจอ มี DNA ของเธออยู่ในหลักฐานคดีฆาตกรรมมากถึง 6 คดี ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นคดีฆาตกรรมที่ย้อนหลังไปถึงปี 1993 อีกทั้งยังมีคดีลักทรัพย์และคดีอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งหมด 40 คดีในที่เกิดเหตุ 40 แห่ง ต่างสถานที่ต่างเวลา การรวบรวมคดีเป็นผลมาจากการแบ่งปันฐานข้อมูล DNA ในหน่วยงานตำรวจยุโรปทำให้ทราบว่าเธอก่อเหตุอยู่ในประเทศเยอรมนี ประเทศออสเตรีย และประเทศฝรั่งเศส และยังก่อเหตุต่อเนื่องมาจนถึงปี 2008 เป็นระยะเวลานานถึง 15 ปีนับตั้งแต่พบคดีแรก DNA ของผู้หญิงปริศนาคนนี้พบอยู่ตามหลักฐานในคดีต่างๆ พบบนถ้วยกาแฟในคดีฆาตกรรมหญิงวัย 62 ปีในเดือนพฤษภาคมปี 1993 พบที่ลิ้นชักในห้องครัวในคดีฆาตกรรมชายวัย 61 ปีในเดือนมีนาคมปี 2001 พบบนเข็มฉีดยาที่มีคราบเฮโรอีนซึ่งเด็กคนหนึ่งบังเอิญไปเหยียบในเดือนตุลาคมปี 2001 พบบนคุกกี้ที่กินเหลือเอาไว้ในรถพ่วงที่ถูกตำรวจจับในคืนวันที่ 24 ตุลาคมปี 2001 พบบนปืนพกของเล่นในคดีปล้นบ้านพ่อค้าอัญมณีในปี 2004 ที่ประเทศฝรั่งเศส ต่อมายังพบบนปลอกกระสุนปืนหลังการเสียชีวิตของสองพี่น้องชาวโรมาเนีย ในเดือนพฤษภาคมปี 2005 ที่ประเทศเยอรมนี และยังพบบนหินที่ใช้ทุบหน้าต่างในคดีบุกรุกบ้านและลักทรัพย์ในเดือนตุลาคมปี 2006 พบ DNA ของเธออีกครั้งในคดีลักทรัพย์ที่ร้านขายแว่นตาในเดือนมีนาคมปี 2007 ที่ประเทศออสเตรีย นอกจากนี้ยังพบ DNA ของเธอในคดีโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวนถึง 20 ครั้ง ระหว่างปี 2003 ถึงปี 2007 ในสถานที่ต่างๆ ทั้งในเยอรมนีและออสเตรีย และยังพบ DNA ของเธอบนรถยนต์ที่มีศพของชาวต่างชาติ 3 คนที่ถูกฆาตกรรม ในเดือนมกราคมปี 2008 ที่ประเทศเยอรมนี พบอีกบนหลักฐานในคดีชิงทรัพย์ในคืนวันที่ 22 มีนาคมปี 2008 ที่ศูนย์กีฬาร้าง และพบในคดีบุกรุกบ้าน 4 หลังที่ประเทศเยอรมนีในเดือนมีนาคมและเมษายนปี 2008 มาพบอีกครั้งในคดีบุกรุกอพาร์ตเมนต์ในคืนวันที่ 9 เมษายนปี 2008 และเดือนต่อมายังพบ DNA ของเธอในหลักฐานคดีชิงทรัพย์ผู้หญิงคนหนึ่งในเดือนพฤษภาคมปี 2008 ในปลายเดือนตุลาคมปี 2008 ก็ยังพบ DNA ของเธอในรถคันที่มีเหตุฆาตกรรมพยาบาลคนหนึ่งอายุ 45 ปีที่ประเทศเยอรมนีเช่นกัน และยังพบ DNA ของเธอบนหลักฐานในคดีปล้นชิงทรัพย์ด้วยอาวุธหลายครั้งที่ประเทศฝรั่งเศส มีความขัดแย้งต่างๆ ปรากฏขึ้นในตัวผู้ต้องสงสัยลึกลับคนนี้ เธอเป็นอาชญากรต่อเนื่องที่ก่อเหตุไปทั่วอย่างไม่มีแบบแผน และยังเป็นฆาตกรที่ถือว่าโหดคนหนึ่ง ครั้งหนึ่งพบว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นบ้านตัวแทนจำหน่ายรถยนต์และคดีบุกรุกโรงเรียน แต่ว่าคนร้ายในทั้งสองกรณีที่ถูกจับตัวแล้วต่างปฏิเสธเหมือนกันเลยว่าไม่มีผู้หญิงร่วมก่อเหตุด้วย พวกเขาไม่รู้จักเธอจริงๆ หรือพยายามจะปิดบังอะไรอยู่ ยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดในคดีอื่นๆ ที่ตำรวจคาดว่าน่าจะรู้จักเธอ แต่พวกเขาก็มาจากหลากหลายเชื้อชาติและไม่มีจุดเชื่อมโยงกัน DNA ของเธอไปปรากฏอยู่ทั่วเยอรมนีไปจนถึงออสเตรียและฝรั่งเศส แต่ไม่มีใครเคยเห็นเธอ ไม่มีกล้องวงจรปิดที่ไหนเคยจับภาพเธอได้ เธอหายตัวไปหลังก่อเหตุทุกครั้งราวกับวิญญาณตามฉายา Phantom of Heilbronn อีกหนึ่งคดีที่พบ DNA ของเธอคือคดีลักทรัพย์ที่มีพยานพบเห็น แต่พยานบอกว่าเขาเห็นขโมยเป็นผู้ชายวิ่งหนีไปจากที่เกิดเหตุทำให้ตำรวจขยายโปรไฟล์ของเธอออกไปเพิ่มเติม เนื่องจากพวกเขาแน่ใจว่า DNA นี้เป็นของผู้หญิง ดังนั้นเธออาจจะเป็นบุคคลข้ามเพศ หรือพยายามแต่งตัวเลียนแบบผู้ชาย มีอีกครั้งหนึ่งที่ตำรวจเกือบจะได้เบาะแสของเธอ เมื่อพบศพผู้ชาย 3 คนถูกฆาตกรรมริมแม่น้ำแห่งหนึ่งในเยอรมนี ตำรวจพบ DNA ของ Phantom of Heilbronn และจับกลุ่มคนร้ายได้ เป็นผู้ชาย 2 คน ตำรวจพยายามสอบปากคำให้พวกเขายอมเปิดเผยตัวตนของผู้หญิงนิรนามคนนี้ แต่พวกเขาก็ยังคงเงียบไม่พูดถึงเธอ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างโปรไฟล์คนร้ายฝีมือดีจากทั่วยุโรปถูกเชิญเข้ามาเพื่อช่วยทำคดี และตำรวจก็เปิดเผยโปรไฟล์ของฆาตกรต่อเนื่องหญิงคนนี้ ว่าเธอต้องเป็นคนที่ฉลาดมาก มีการศึกษาสูง หรือได้รับการฝึกอบรมทักษะต่างๆเป็นอย่างดี เธอน่าจะเป็นคนที่ใช้ยาเสพติด และเป็นอาชญากรที่มีเส้นสายอยู่ในโลกใต้ดิน จนเธอสามารถสั่งการหรือปิดปากผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอได้ และด้วยความที่มีคดีที่เกี่ยวข้องกับเธอมากมาย จึงคาดว่าเธออาจไม่ได้ทำไปด้วยเหตุผลส่วนตัว แต่อาจจะเป็นการรับงานมาอีกที ในเดือนมกราคมปี 2009 ตำรวจประกาศเพิ่มเงินรางวัลเป็น 300,000 ยูโร หรือเกือบ 10 ล้านบาทสำหรับการให้เบาะแสเกี่ยวกับตัวตนของเธอ มีเบาะแสมากมายหลั่งไหลเข้ามาแต่ก็ไม่มีที่เป็นประโยชน์เลย มีการตั้งทีมเฉพาะกิจที่มีตำรวจมากกว่า 100 นายในเยอรมนี และยังได้ตำรวจจากออสเตรียมาช่วยในการสืบสวน ในคดีนี้มีการใช้งบประมาณและทรัพยากรต่างๆของตำรวจไปถึง 2 ล้านยูโร เพื่อตามหาผู้หญิงคนนี้เพียงคนเดียวประเทศเยอรมนียังเคยประกาศไว้ว่าคดีนี้เป็นอาชญากรรมต่อเนื่องที่ลึกลับที่สุดในศตวรรษที่ผ่านมา และในที่สุดมันก็ไม่ลึกลับอีกต่อไป เพราะพวกเขาไขคดีได้ คดีมีการพลิกผันครั้งใหญ่และสะเทือนไปถึงการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่เป็นมาตรฐานให้เราใช้กันในปัจจุบัน ในปี 2009 มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเลย คือพบศพของผู้ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้ ร่างของเขาไหม้เกรียมจนระบุตัวตนไม่ได้ แต่มีเหตุให้สงสัยว่าเขาน่าจะเป็นผู้ลี้ภัยชายคนหนึ่งที่เคยกรอกเอกสารลงทะเบียนเอาไว้ มีประวัติของเขาอยู่ในหน่วยงานของรัฐบาล และเขาเคยประทับลายนิ้วมือไว้บนเอกสาร ตำรวจจึงส่งเรื่องขอเอกสารฉบับนี้เพื่อนำมาสวอปหา DNA บนรอยหมึกที่พิมพ์ลายนิ้วมือ เพื่อเอาไปเทียบกับ DNA ในร่างผู้เสียชีวิตว่าจะใช่คนเดียวกันหรือไม่ ทีนี้มันมีบางอย่างที่ผิดปกติมาก ผลตรวจ DNA ที่เก็บได้ปรากฏว่าเป็นของผู้หญิง และเจ้าของ DNA ก็คือฆาตกรต่อเนื่องหญิงคนเดิม แต่ข้อเท็จจริง2เรื่องที่รู้แน่ชัดคือร่างผู้เสียชีวิตที่ถูกไฟไหม้เป็นผู้ชาย และเจ้าของเอกสารผู้ลี้ภัยก็เป็นผู้ชายเช่นกัน มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพบ DNA ของผู้หญิง ต้องมีอะไรผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว ตำรวจที่เคยพยายามมองหาหลักฐานจากทุกที่ แต่ปรากฏว่าพวกเขาไม่ได้มองลงไปที่สำลีก้านที่ใช้เก็บตัวอย่าง DNA มีการเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีการปนเปื้อนในอุปกรณ์เก็บตัวอย่างไปจนถึงขั้นตอนการตรวจสอบ ดังนั้นพวกเขาจึงทำการทดสอบซ้ำด้วยสำลีก้านจากยี่ห้ออื่น และคราวนี้ผลออกมาไม่พบร่องรอย DNA ของ Phantom of Heilbronn DNA ของเธอไม่เคยอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่มันอยู่ในสำลีก้านต่างหาก ในที่สุดความจริงเบื้องหลังตัวตนของเธอก็ถูกเปิดเผยออกมา ตำรวจได้ข้อสรุปว่าฆาตกรหญิงนิรนามที่ก่อคดีมา 15 ปีไม่เคยมีอยู่จริง และก็ไม่มีอาชญากรลึกลับอะไรทั้งนั้น ตัวการที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันคือสำลีก้านยี่ห้อหนึ่งที่ตำรวจใช้ในการเก็บตัวอย่าง DNA และสาเหตุที่พบ DNA ของเธอไปทั่วเยอรมนี ก็เพราะว่ากรมตำรวจหลายแห่งใช้สำลีก้านจากโรงงานเวชภัณฑ์เดียวกัน เจ้าของ DNA Phantom of Heilbronn ตัวจริงคือคนในโรงงาน เธอเป็นคนงานผู้หญิงวัยกลางคนชาวโปแลนด์ซึ่งทำงานในสายการผลิต และเธอทำงานที่นี่มานานแล้ว ไม่มีการเปิดเผยชื่อของเธอออกมาเพราะว่าเธอไม่ใช่อาชญากร แต่เธอเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายในคดีต่างๆไปทั่วยุโรป และตำรวจก็ไม่สามารถเอาผิดกับโรงงานได้ เพราะในขั้นตอนการบรรจุสำลีก้าน จะต้องผ่านการฆ่าเชื้ออย่างถูกต้องก่อนบรรจุ การฆ่าเชื้อจะกำจัดแบคทีเรียกำจัดไวรัสและเชื้อรา แต่มันไม่สามารถทำลาย DNA ทางบริษัทยังโต้แย้งอีกว่าสำลีก้านนี้ผลิตเพื่อให้ใช้ในทางการแพทย์เท่านั้น ทางบริษัทไม่ได้รับรองสำหรับการนำไปใช้ในงานวิเคราะห์ DNA ดังนั้นแม้ว่าจะสะอาดปลอดเชื้อ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอด DNA ของมนุษย์ ตำรวจเยอรมนีและตำรวจออสเตรียยอมรับว่าใช้สำลีก้านที่ผลิตโดยบริษัทเดียวกัน และจะยกเลิกการใช้สินค้าทั้งหมดจากบริษัทนี้ ผลกระทบในเรื่องนี้มันยังมากกว่างบประมาณที่สูญเสียไป เพราะมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นในคดีต่างๆที่ตำรวจเยอรมันเคยทำมา จึงนำไปสู่การปฏิรูปการทำงานของตำรวจครั้งใหญ่ เรื่องนี้ทำลายสมมติฐานที่ตำรวจเคยเชื่อมั่นกันว่ามันแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในหลักฐาน DNA แต่ว่าในตอนนี้คดี Phantom of Heilbronn กลายเป็นความล้มเหลว นักนิติวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันยังยอมรับเลยว่านี่เป็นการทำคดีฆาตกรต่อเนื่องที่น่าอับอาย สมาคมทนายความแห่งเบอร์ลินกล่าวว่าเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงของการสืบสวนที่ไปให้น้ำหนักในหลักฐาน DNA มากเกินไป การวิเคราะห์ DNA เป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการหาตัวคนร้ายก็จริง แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังคือสมมติฐานของตำรวจ และแม้กระทั่งผู้พิพากษาเองก็มักจะเชื่อมั่นในหลักฐาน DNA เพราะมันเป็นหลักฐานที่สมบูรณ์แบบสำหรับการปิดคดี แต่ว่าบางครั้งมันทำให้คนส่วนใหญ่เพิกเฉยต่อภาพรวมไปทางสมาคมทนายความยังให้ความเห็นว่าเราไม่ควรตัดสินลงโทษใครโดยการใช้หลักฐาน DNA เพียงอย่างเดียว เพราะเรื่องของ DNA มันมีความซับซ้อนและมีข้อจำกัด ถ้าหากผู้สืบสวนตั้งสมมติฐานผิดก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่เช่นในคดีนี้ ซึ่งผลลัพธ์ทำให้สิ้นเปลืองเงินทุนของตำรวจและยังเสียเวลา อาจจะเป็นเพราะความน่าตื่นเต้นของการสืบสวนในคดีที่เชื่อกันว่าลึกลับที่สุดโปรไฟล์ของคนร้ายที่ดูน่ากลัวและอันตรายทำให้ตำรวจรู้สึกอยากจะไล่ล่าตามจับเธอให้ได้ และความรู้สึกนั้นอาจไปบดบังข้อสงสัยในเรื่องที่สำคัญที่สุดไป หากเปลี่ยนมาเป็นการตั้งคำถามใหม่จากเดิมที่ว่า DNA ปริศนานี้เป็นของใคร เปลี่ยนคำถามใหม่เป็น DNA ของคนเดียวกันนี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร DNA ของผู้หญิงคนเดียวจะไปปรากฏอยู่ในข้อหาที่แตกต่างหลากหลายในจำนวน 3 ประเทศนานถึง 15 ปีได้ยังไงเธอจะเป็นคนขับรถบรรทุกที่บังเอิญทำเข็มฉีดยาตกในสนามเด็กเล่น เธอขโมยรถยนต์ไปทั่วประเทศ บุกรุกบ้าน ปล้นร้านค้า สังหารคนชรา บางครั้งก็สังหารชาวต่างชาติ และบางทียังแต่งตัวเป็นผู้ชายไปวิ่งราวชิงทรัพย์ ทั้งหมดนี้จะเป็นคนคนเดียวกันได้ยังไง มันตอบคำถามที่ว่าทำไมไม่มีผู้ต้องหาคนไหนเคยซักทอดมาถึงเธอ และไม่เคยมีกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเธอได้เลย ถ้าหากหน่วยงานตำรวจในคดีนี้ลดการให้ความสำคัญเรื่อง DNA ลง และหันมาตรวจสอบหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมอย่างรอบคอบ พวกเขาอาจจะพบความจริงได้เร็วกว่านี้ นี่เป็นเรื่องจริงและเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราในสถานการณ์อื่นได้เหมือนกัน ทำให้เราต้องระวังเวลาที่ได้รับข้อมูลที่ส่งผลต่อการตัดสินใจ และนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์สากล มาตรฐาน ISO 18385 ในปี 2016 มีข้อกำหนดใหม่สำหรับบริษัทผู้ผลิตวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆ ที่ใช้สำหรับการจัดเก็บรวบรวมหลักฐานทางชีวภาพเพื่อวัตถุประสงค์ทางนิติวิทยาศาสตร์ จากเดิมที่ผู้ผลิตจะต้องรับรองสินค้าแค่ว่าสะอาดและปลอดเชื้อ สำหรับกฎหมายต้องเพิ่มการรับรองไปด้วยว่าสินค้าผลิตโดยปราศจาก DNA ตำรวจเยอรมันอาจจะโล่งใจที่ฆาตกรต่อเนื่องหญิงสุดอันตรายคนนี้ไม่มีอยู่จริง แต่ก็ต้องเสียดายเวลา 8 ปีที่ใช้ไปในการตามล่าตัวเธอ และนั่นยังหมายความว่าคดีอาญาจำนวน 40 คดีที่ปิดไม่ลง จะต้องกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง
Running through the night, chasing shadows in the light. Heartbeats echo through the street, dreams beneath our restless feet. Whispers in the dark, love ignites a spark. Moonlight in our hair, free from every care.